สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ เมนูแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นเมนูสำหรับคนที่รักสุขภาพจะต้องชอบเมนูนี้แน่ๆเลยค่ะ เพราะเมนูนี้นะคะได้รับประทานผักสดนะคะ กันอย่างจุใจเลยทีเดียวค่ะ เมนูนี้ไม่ใช่เมนูของ คนไทยเนาะ เป็นเมนูมาจากทางเวียดนามค่ะทุกคนเนาะ แต่เราก็รับประทานเมนูนี้กันมาจนเรานึกว่าเป็นอาหารของบ้านเราไปแล้วล่ะค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมนูนี้คือแหนมเนืองค่ะทุกคน นี่ค่ะ แหนมเนืองก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ จะประกอบไปด้วยหมูนะคะ แล้วก็จะมี กระเทียมนะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มีพริกสดเนาะ แล้วก็จะมีกล้วยดิบนะคะ ฝานเป็นแผ่นบางๆเนาะ แล้วก็จะมีมะเฟืองค่ะ แต่ก็บางเจ้าก็จะใช้มะม่วงก็ทดแทนกันได้นะคะ แล้วก็จะมีแผ่นแป้งนะคะ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของชาวเวียดนามนะคะ แผ่นแป้งจะมีความเหนียวนุ่มนะคะ เมื่อก่อนนะคะ การที่จะได้ทานแหนมเนืองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เราจะต้องไปหาซื้อตามชุมชนที่มีคนไทยเชื้อสายเวียดนามอาศัยอยู่นะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีขายโดยทั่วไปแล้วล่ะค่ะ หรือหากเราจะชอบเจ้าไหนที่เราพอใจเนาะ เราก็สามารถสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของแหนมเนืองก็คือน้ำจิ้มค่ะ ซึ่งน้ำจิ้มนี้นะคะก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไปของแต่ละร้านนะคะ หน้าตาของน้ำจิ้มนะคะ อาจจะดูคล้ายคลึงกันเนาะ แต่รสชาติจะแตกต่างกันไปนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่ทำให้แหนมเนืองของแต่ละร้านไม่เหมือนกันก็คือ สูตรของหมูนะคะ หมูหมักของแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับผักที่นิยมนำมารับประทานกับแหนมเนืองก็จะประกอบไปด้วยผักสลัดเนาะ ใบโหระพานะคะ ผักชีใบเลื่อยเนาะ แล้วก็ ผักแพรวนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็จะมีใบบัวบกเนาะ แล้วก็ผักพื้นบ้านของทางภาคอีสานเนาะ ก็สามารถที่จะนำมารับประทานกับแหนมเนืองได้ค่ะ ก็จะเข้ากันดีนะคะ หรือจะเป็นผักสดอื่นๆที่เราชอบเนาะ เราก็นำมารับประทานกับแหนมเนืองได้ค่ะ วิธีการรับประทานแหนมเนืองก็ เรานำแผ่นแป้งนี้นะคะ ไปแช่น้ำสักครู่เนาะ พอแผ่นแป้งนิ่มเนาะ เราก็นำแผ่นแป้งไปวางบนผักสลัดเนาะ แล้วก็นำพวก เครื่องทั้งหลายเช่นหมู แล้วก็พวก กระเทียมพริก นะคะ กล้วยนะคะ มะเฟืองต่างๆเนี่ยวางลงไปนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้ม แล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ มาค่ะ มาทานแหนมเนืองด้วยกันค่ะ รับรองเจ้านี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ซื้อจากร้านที่ในเมืองสุรินทร์นี่เองค่ะ เป็นร้านเจ้าประจำของบัวบุษบง story นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 140 บาทค่ะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยการรับชมคลิปนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจบัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ